เริ่มต้นด้วยการเปิดเผยวิสัยทัศน์ของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ที่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับการดูแลเศรษฐกิจและการเงินของประเทศไทยทั้งในระดับปัจจุบันและในอนาคตจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจและต้องการการศึกษาเพิ่มเติม นายวิทัย รัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวเปิดเผยว่าธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงมีพันธกิจเดิมที่เป็นหลักในการดูแลเศรษฐกิจและการเงินของประเทศได้แก่การรักษาเสถียรภาพระบบเศรษฐกิจรักษาอัตราเงินเฟ้อในระดับที่มีเสถียรภาพและดูแลระบบการเงินให้แข็งแรงไม่วิกฤตซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการปกป้องเศรษฐกิจจากความวิกฤตที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา แต่นายวิทัยก็ไม่ลืมแสดงถึงความสำคัญของการขยายตัวของเศรษฐกิจโดยกล่าวว่าการเน้นเสถียรภาพเศรษฐกิจไม่หมายความว่าจะไม่สนใจการขยายตัวของเศรษฐกิจแต่ธนาคารแห่งประเทศไทยยังคงดูแลให้เศรษฐกิจขยายตัวได้อย่างเหมาะสมเพราะหากเศรษฐกิจขยายตัวต่ำมากเกินไปก็จะกระทบต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอยู่ดีจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องดูแลประชาชนและพยายามใกล้ชิดประชาชนรวมทั้งสังคมมากขึ้น เมื่อพูดถึงการดูแลเศรษฐกิจและการเงินก็ต้องพูดถึงการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายซึ่งเป็นการที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาและเพิ่งลดไปล่าสุดในการประชุมครั้งที่ผ่านมาซึ่งเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปที่ต้องการการผ่อนคลายนโยบายการเงินแต่ขึ้นอยู่กับจังหวะและเวลาซึ่งกนง.ทุกคนก็เห็นตรงกันว่าการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะช่วยสนับสนุนการขยายตัวของเศรษฐกิจได้ แต่นายวิทัยก็ไม่ลืมแสดงถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในเศรษฐกิจไทยทั้งการลดของราคาสินค้าเป็นวงกว้างและการลดการใช้จ่ายของประชาชนเป็นวงกว้างซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องดูแลและติดตามอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการเกิดภาวะเงินฝืดที่อาจกระทบต่อเศรษฐกิจได้ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในการจัดการหนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีแนวคิดในการจัดตั้งโซเชียล เอ เอ็ม ซี หรือบรรษัทบริหารหนี้กลางเพื่อซื้อหนี้เสียในวงเงินที่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทจากธนาคารพาณิชย์และบริษัทให้สินเชื่อนอนแบงก์ทั้งที่อยู่และไม่อยู่ภายใต้การกำกับและธนาคารเฉพาะกิจของรัฐซึ่งจะช่วยให้ลูกหนี้มีโอกาสกลับมาผ่อนหนี้ได้ในวงเงินที่ต่ำมากๆซึ่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่าลูกหนี้กลุ่มนี้มีประมาณ สาม ล้านรายและจะปรับใช้บรรษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทมาเป็นผู้ดำเนินการในลักษณะของโซเชียล เอ เอ็ม ซี แต่นายวิทัยก็ไม่ลืมแสดงถึงความยากลำบากในการดำเนินการของโซเชียล เอ เอ็ม ซี โดยกล่าวว่ายังต้องหารือในรายละเอียดอีกหลายเรื่องเช่นราคาส่วนลดในการซื้อหนี้เสียออกจากสถาบันการเงินวงเงินที่จะนำมาใช้ซื้อหนี้และจำนวนหนี้ที่จะซื้อซึ่งจะต้องเร่งทำให้เร็วเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนเรื่องนี้ภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้ซึ่งคาดว่าจะครอบคลุมลูกหนี้ในเฟสแรกกว่า สอง ล้านรายและจะเริ่มดำเนินการได้ต้นปีหน้า นอกจากนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยยังพร้อมดูแลค่าเงินบาทให้เหมาะสมกับพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยและให้ความสำคัญกับการติดตามหาเงินที่ไม่มีที่มาที่ไปที่เข้ามากระทบค่าเงินบาทซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังพิจารณาแรงกดดันที่เกิดขึ้นจากการซื้อขายทองคำในประเทศที่มีผลทำให้ค่าเงินบาทแข็งค่าซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยได้หารือกับสมาคมค้าทองคำและพิจารณาว่าความจำเป็นของออกมาตรการมาดูแลหรือไม่แต่ยืนยันว่าหากมีมาตรการออกมาก็จะไม่กระทบการซื้อขายทองคำ แต่ขณะนี้ยังไม่มีแนวคิดนำทุนสำรองทางการระหว่างประเทศมาตั้งเป็นกองทุนความมั่งคั่งเพื่อลงทุนสินทรัพย์ในประเทศเพื่อลดการแข็งค่าของเงินบาทและเห็นว่าการตั้งกองทุนไม่ทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงได้ ข่าวที่เกี่ยวข้อง วิทัย ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยย้ำพร้อมลดดอกเบี้ยเมื่อสบจังหวะเร่งแก้หนี้ครัวเรือนเจาะคนมีหนี้ต่ำแสน เปิดใจ ห้า ปีผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนอำลาตำแหน่งฝากการบ้านฟื้นเศรษฐกิจดูแลระบบการเงินไทย รอคอผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ ยี่สิบสอง กคเอกสารตรวจคุณสมบัติไม่ครบชื่อ วิทัย ยังไม่เข้าคณะรัฐมนตรี ธนกร หนุน วิทัย คุมธนาคารแห่งประเทศไทยชี้เหมาะสมเป็นประโยชน์ต่อการวางนโยบายด้านการเงินช่วงนี้ เลขาคณะรัฐมนตรีเผยยังไม่เห็นประวัติ จักรภพ รวมถึงเอกสารชงผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่